โชคลาภนะครับนะฮะท่านอาจจะได้จากสิ่งนี้นะครับนะฮะสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าชาวราศีกันย์นะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภจากสวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีกันย์ในเรื่องของ ที่มาของโชคลาภการเงินของชาวราศีกันย์ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อาจารย์ก็จะเปิดไพ่ยิปซีนะครับถามไพ่นะครับว่า ชาวราศีกันย์นะครับท่านจะมีโชคลาภจากอะไร จะมีลาภใหญ่จากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีกันย์นะครับในเรื่องของที่มาของโชคลาภทางการเงินของชาวราศีกันย์นะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะดูนะครับว่า ชาวราศีกันย์นะครับในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับท่านจะได้โชคลาภจากอะไรนะครับวันนี้นะครับไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับนะไพ่ที่ทับกลางตัวเลยนะครับเป็นไพ่ สองไม้เท้านะครับนะไพ่ที่ตำแหน่งที่สองนะครับเป็น The World นะครับนะ ไพ่ตำแหน่งที่สามนะครับเป็นไพ่ Justice นะครับไพ่ตำแหน่งที่สี่เป็น พระราชาถือไม้เท้านะครับไพ่ตำแหน่งที่ห้าเป็น ไพ่ The Hermit นะครับไพ่ตำแหน่งที่หกเป็น อัศวินถือดาบนะครับไพ่ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับเป็นไพ่ The Moon นะครับไพ่ตำแหน่งที่แปดนะครับเป็นไพ่ สิบไม้เท้าขอไพ่สิบดาบนะครับนะตำแหน่งที่เก้าเป็นไพ่ราชินีนะครับ The Empress นะครับ และไพ่ใบที่สิบนะครับเป็นไพ่ The Star นะนะครับที่เด่นๆเลยนะครับที่วันนี้ที่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าชาวราศีกันย์นะครับท่านอยากได้โชคลาภวันนี้ไพ่บอกว่า ไพ่แนะนำว่าท่าน ควรที่จะ ไหว้ขอพรกับเจ้าที่นะครับนะ สวดมนต์เป็นประจำ นะครับแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางของท่านนะครับนะ ก็จะมีโชคลาภนะฮะก็อาจจะมีโชคลาภใหญ่ก็เป็นได้นะนะครับนะตรงนี้จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภตรงนี้นะครับนะ คนที่จะคนลักษณะที่จะให้โชคแก่ชาวราศีกันย์นะครับจะเป็นลักษณะคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวอวบนะครับนะผมออกสีทองทองหน่อยเป็นหลอนๆนะอันนี้นะครับนะจะให้โชคลาภแก่ท่านนะครับนะฮะ จะที่เด่นๆเลยนะครับ ที่มาของโชคลาภทางการเงินของชาวราศีกันย์เนี่ยท่านอาจจะได้โชคลาภจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับวันนี้ไพ่ The Hermit ขึ้นนะนะครับนะ อันนี้หนึ่งอันข้อสองนะครับอาจจะได้โชคลาภจากคนรักของท่านเพราะไพ่ The World ขึ้นอันนี้ นะนะครับด้วยมีนะครับเนี่ย The World เนี่ยนะครับก็เป็นไพ่เทพเทวาเทวดาด้วยนะครับนะมีไพ่ The Hermit นะครับไพ่ The Hermit นะครับหมายถึงปู่ฤาษีด้วยอันนี้นะฮะถ้าความหมายของทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนะครับนะ ตรงนี้นะครับก็ถือว่าท่านจะมีเรียกว่าอะไรจะได้โชคลาภอ่ะจากคนที่ผู้หญิงจากคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวอวบทิ้งละนะครับนะผมสีทองทองนะจำไว้เลยนะครับนะอันนี้ นะครับท่านจะมีโชคลาภจากเขานะครับนะ แล้วก็ใครนะครับที่ จะเดินทางไปไหนเนี่ยก็ให้ดูที่ เลขทะเบียนรถนะนะครับ ก็อาจจะมีโชคลาภกับรถได้เพราะว่าวันนี้นะครับขึ้นความเร่งด่วน นะครับนะ ขึ้นความเร่งด่วนนะ ก็จะเป็นพวกยานพาหนะต่างๆตรงนี้ทำนายว่าจะเป็นรถยิ่งถ้าเป็นประเภทแบบรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยทำนายว่าจะมีโชคลาภจากรถมอเตอร์ไซค์เลยนะนะครับนะ อาจารย์ทำนายว่าจะมีโชคลาภจากรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับโดยเฉพาะ ถ้าใครมีรถมอเตอร์ไซค์สีแดงอ่า นะครับจะเด่นมากเลย นะครับนะอาจจะได้โชคลาภจากมอเตอร์ไซค์สีแดงนะนะครับนะฮะอืมก็ถือว่าเป็นดวงที่ จะได้โชคลาภจากยานพาหนะนะครับจะได้โชคลาภจากคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวอวบแล้วก็นะครับนะชาวราศีกันย์เนี่ยนะครับถ้า ไหว้ขอพรเจ้าที่เจ้าทางต่างๆนะครับนะเจ้าที่ก็ จะเสริมดวงให้ท่านนะครับบันดาลโชคลาภได้แบบนี้นะนะครับอาจจะได้โชคใหญ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้นะนะครับตรงนี้นะนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถือว่า ถ้าจะมีโชคลาภเนี่ยนะเน้นไปเลยนะครับว่าอันเนี้ยนะ รถมอเตอร์ไซค์สีแดงถ้ามีแต่ถ้าเกิดท่านท่านใดไม่ได้มีมอเตอร์ไซค์สีแดงก็ให้ไปดูที่คนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวอวบนะครับนะฮะตรงนี้นะ ก็มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะมีโชคลาภใหญ่ได้นะครับอาจจะได้โชคใหญ่ได้ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นอะไรที่แบบทำให้ท่านเนี่ยได้โชคใหญ่อาจจะได้หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะนะครับนะอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับนะ อืม ก็ถือว่าเป็นดวงโชคใหญ่นะครับชาวราศีกันนะถ้าลองดูแล้วกันนะครับถ้ามันได้ก็อาจจะนะฟลุกๆนะแบบนี้นะครับนะอาจจะเป็นได้ลาภจากเนี่ยมอเตอร์ไซค์สีแดงจากคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวอวบนะครับนะฮะอืมถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับและโดยนี้นะครับถือว่า ถ้าชาวราศีกันเนี่ยนะครับนะ ได้ไปมีโอกาสเนี่ยได้ไปไหว้ขอพรหรือว่าอยู่บ้านก็ได้นะครับขอพรกับพระแม่ลักษมีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภด้วยเสริมดวงทั้งโชคลาภเสริมดวงทั้งเรื่องของความรักต่างๆด้วยนะนะครับนะวันนี้ขึ้นมานะครับแต่เน้นเลยวันนี้อาจารย์เน้นในเรื่องของที่มานะครับว่าจะได้โชคลาภจากอะไรนะครับนะทำนายว่าจะได้โชคลาภจากรถมอเตอร์ไซค์นะครับจะได้โชคลาภจากรถคันนี้เป็นสีแดงนะครับอาจจะได้โชคลาภจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางเทวดาประจำตัวเทวดาประจำยุคนะครับคอยช่วยเหลือท่านอยู่นะอันนะครับนะอาจจะแบบว่าอาจจะมีฝันอะไรเข้ามาก็ได้นะครับนะ แล้วก็ผู้หญิงผิวขาวอวบอ่าเอาสรุปใหม่ทีโชคลาภนะครับนะฮะท่านอาจจะได้จากสิ่งนี้นะครับนะฮะสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าชาวราศีกันนะครับท่านอาจจะได้โชคลาภจากรถมอเตอร์ไซค์สีแดงนะครับอาจจะได้ลาภการเงินจากคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวอวบ นะครับนะฮะ ดวงชะตานะครับเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับไม่แน่อาจจะฝัน ถ้าฝันเห็นถ้าฝันเห็นรถมอเตอร์ไซค์สีแดงหรือว่าฝันเห็นผู้หญิงผิวขาวอวบทำนายว่าท่านจะมีโชคลาภใหญ่นะครับทำนายว่าท่านจะมีลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ไม่แน่นะครับนะท่านอาจจะได้โชคใหญ่นะครับอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะนะครับดูแบบนี้นะนะครับนะ ก็ลองดูนะครับลองดูวันนี้เราเปิดไพ่กันมานะครับนะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับนะเพราะว่าไพ่ก็คือไพ่ยิปซีนะนะครับนะ อันนี้นะนะครับก็ดูด้วยแล้วกันครับ แล้วก็ท่านใดนะครับ ที่ จะต้องมีการเดินทางเนี่ยอันนี้ก็เน้นเป็นพิเศษเลยถ้าเราไปเจอรถสีแดงๆนะอ่าทำนายว่าท่านจะมีโชคลาภนะครับมันจะเตะตาหน่อยนะครับนะอันนี้ อืม ก็ดูที่เลขทะเบียนรถเขาก็ได้นะครับนะหรือว่าถ้ามีรถเป็นของตัวเองสีแดงเนี่ย ก็ดูที่เลขทะเบียนรถตัวเองนะนะครับไม่แน่อาจจะมีโชคลาภใหญ่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ